สวัสดีครับ มาดูผลงานที่ร้านวันนี้นะครับ ได้เหรียญชุดสายอีสานนะครับ หลวงพ่อผาง หลวงปู่พ่อสิม หลวงปู่อ่อนนะฮะ อาจารย์วันนะครับ พระคัดสวยทุกเหรียญ หลวงปู่ขาว หลวงพ่อทองบัว ชุดนี้นะครับ ขอสัก 1,700 1,700แล้วกัน ขอ 1,700เนาะ 1,700 บาท 6 เหรียญนะครับ ชุดสายอีสาน ครับ สวยมาให้แล้ว มีมาไม่บ่อยนะครับ พยายามหาแต่ก็นานๆจะเจอนะ เหรียญหลวงพ่อคูณบ้านคลองนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านคลอง นั่งพานสวยๆนะฮะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านคลอง ผิวไฟสวยๆ จมูกโด่งๆ ตาคมชัดนะครับ โค้ดหยดน้ำ โค้ดน้าหยดน้ำ ผิวไฟทั่วทั้งเหรียญ กล้องสั่นหรือว่ามือสั่น หลวงพ่อคูณบ้านคลองเอา 1,400 บาท ชั่วโมงนี้นะครับ ใครตามสายหลวงพ่อคูณจะรู้นะครับว่าราคา ขึ้นนะ ราคาขึ้น ปืนไขว้หลวงพ่อเปิ่นนะครับ ประสบการณ์ดีมากเหรียญรุ่นนี้ ปืนไขว้หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ ปืนไขว้หลวงพ่อเปิ่น ในกลุ่มประมูลกัน 1,200 นะขึ้นไปนะครับ เป็นพระดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ประสบการณ์สูงน่าเก็บ พระสวยๆนะครับ เอา 900แล้วกัน 900 บาท กำแพงแก้วพิมพ์เล็บมือนะครับ หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกนะครับ กำแพงแก้วเล็บมือหลวงพ่อจง องค์นี้สวยหน้าตาติดนะ นี่หน้าตาติดนะ สภาพเลี่ยมเนี่ยไม่ต่ำกว่า30 ปีนะถ้าเลี่ยมแบบนี้นะฮะ เก่ามากนะครับ กำแพงแก้วหลวงพ่อจง สุดคลาสสิกนะเอา700นะครับ700 บาท เหรียญเงินหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องนะครับเนื้อเงิน หลวงปู่สิมหมดห่วงปี2517เนื้อเงิน น่าเก็บนะเนื้อเงิน สำนักกิจสถานวัด ตำบล ฟ้าจังหวัดเชียงใหม่ หมดห่วงเนื้อเงินนะครับสวยๆ หมดห่วงเนื้อเงินหลวงปู่สิม เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท พีคๆเนี่ย 4,000 นะเนี่ย ตอนนี้ลงมาแล้วก็ขายไปไว 2,000 บาท รูปเหมือนปั๊มหลวงปู่เผือกหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ปี 2515นะ สร้างเขื่อนนะปี 2515 เป็นรูปเหมือนปั๊มประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่นะครับถึงไม่ทันตัวแต่ก็มีประสบการณ์สูงกิ่งดังฟังชัด องค์นี้สวยเดิมนะครับยาขัดยังอยู่นะฮะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะเนื้ออัลปาก้า พระสวยผิวเดิม กิ่งดังฟังชัด เอา 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาท น่าใช้นะครับ รุ่นนี้ราคายังไม่แพงมากนะครับ พีคๆเนี่ย 4,000 เทิร์นนะ 4,000 บวกลบ เอา 3,000 บาท เหรียญสแตมป์หลวงปู่หนูนะครับเหรียญสแตมป์หลวงปู่หนู วัดทุ่งแหลมจังหวัดราชบุรีนะครับสวยมากนะครับพระผิวเป็นประหลอดสวยมากหลวงปู่หนูโอ้โหพระ แชมป์โลกเลยนะครับ ประสบการณ์ สายเหนียวนะครับสายเหนียวมหาอุดจะรู้จักกันนะ หลวงปู่หนู วัดทุ่งแหลมนะครับ หนุมาน เอา900นะครับสวยแชมป์โลก900 บาท หลวงพ่อหิน หลวงพ่อหิน ปี17 เพชรบุรี เขาเรียกว่า หลวงพ่อหิน เพชรบุรี ปี17เอา500แล้วกันนะหลวงพ่อแดงเสก500 บาท ลีลาทุ่งเศรษฐีนะครับหลวงพ่อเต๋ปี18เหลี่ยมคลาสสิก นะเอา800 บาท ทุ่งเศรษฐีหลวงพ่อเต๋800 บาท หลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงรุ่น4หลวงพ่อแดงรุ่น4อันนี้แสยิดนะแสยิดนี่ แสยิดจะเป็น92 ปีนะครับ หยิบผิดองค์นะฮะอีกองค์ไม่ได้หยิบ หยิบมาไม่ได้หยิบ หลวงพ่อแดงแซยิดนะครับ92 ปีหลวงพ่อแดงแซยิด หลวงพ่อแดงแซยิดตอนนี้หลวงพ่อแดงขึ้นเยอะมากนะราคา หลวงพ่อแดงแซยิด92 ปี พระสวยนะครับ จมูกโด่งมากนะ พระสวยจมูกโด่งเอา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาท เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตัน หลังครุฑนะครับหลวงพ่อวัดดอนตันหลังครุฑ หลวงพ่อวัดดอนตันหลังครุฑ ปี18เอา700นะครับถามกันเยอะมากวันนี้ได้มาเหรียญหนึ่งเอา700คุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ พิมพ์สองชาย นะครับ สองชายหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หลวงพ่อแดงพิมพ์สองชายคุกเข่าผิวลุ้งประหลอดนะครับ เอา 2,500แล้วกัน 2,500 บาท เหรียญหลวงปู่แหวน ไตรมาสปี17ต่อโค้ดณ2ที่ ไตรมาสปี17ต่อโค้ดณ หลวงปู่แหวนไตรมาสปี17เอา500แล้วกัน500หลวงปู่ทวด เลื่อน2นะครับปี36เลื่อน2ปี36เสมาหัวโตเลื่อน2ปี36วันนั้น มีคนต่ออยู่ 1,500 นะไม่ได้นะครับเอา 1,600 แล้วกัน 1,600 บาทตา คมชัด กนกขีดนะครับ สวยงามตาคมชัด เอา 1,600 บาท25พุทธศตวรรษนะครับเนื้อชิน พิมพ์พระศกจุดนะครับไม่มีเข็มพระศกจุด พระสวยผิวเดิมๆ จมูกธรรมชาตินะครับ เอา 1,100 นะ 1,000 บาท แปดเหลี่ยมหลวงปู่แหวนนะครับ400 บาทแปดเหลี่ยมหลวงปู่แหวน400 บาท เหรียญ สร้างชาตินะเหรียญสร้างชาติพิธีใหญ่หลวงพ่อเดิมปลุกเสก เอา300พุทธกวักคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับ เนื้อดินนะเนื้อดินอันนี้ไม่ได้หักนะเป็นรอยขีดเฉยๆพุทธกวักคุณแม่ชีบุญเรือน2499อันนี้ทันตัวนะออกวัดสารนาถนะครับ เอา700นะวันนั้นมีคนต่ออยู่ก็เอา700หลวงปู่สิมหลังพระปิดตานะครับเหรียญกลมหลวงปู่สิมหลังพระปิดตา มี2เหรียญ ปี20หลวงปู่สิมหลังพระปิดตาปี20คู่นี้เอา500นะครับ2เหรียญนะ รูปถ่ายหลวงพ่อทองอยู่นะครับ รูปถ่ายเก่าหลวงพ่อทองอยู่น่าจะเป็นรูปถ่ายรุ่นแรกนะถ้าจำไม่ผิด ภาพสวยคมชัด รูปถ่ายสองหน้าหลวงพ่อทองอยู่นะเอา 1,000 บาท 1,000 บาท หมดยังหมดแล้วนะฮะใครสนใจก็ทักมาได้ที่ Line ID นะครับ ACALLVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ